สวัสดีครับ สวัสดีชาวกรกฎนะครับ ลัคนากรกฎ ราศีกรกฎทุกๆท่านกันด้วยนะครับ กลับเข้ามาพบกันอีกครั้ง กับเปิดฟ้าส่องดาวนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็น คลิปคำพยากรณ์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในเรือนของ ราศีกรกฎนะครับ หรือว่าผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ สถิตอยู่ในเรือนของราศีกรกฎก็ดูได้นะครับ หรือว่าผู้ที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎเอง ซึ่งก็คืออยู่ในช่วงของวันที่ สิบห้า กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมของทุกๆปีเนี่ย นะครับ ก็คือชาวราศีกรกฎก็สามารถที่จะดูแล้วก็ อ้างอิงได้จากคำพยากรณ์ใน อี พี นี้ได้เช่นกันนะครับ และสำหรับชาวกรกฎในเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นนะครับ ในเรือนปัตตนิหรือว่าคู่ครองหุ้นส่วน หรือใครก็ตามล่ะที่ทำกิจกรรมทำงานเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับตัวของชาวกรกฎเอง นะครับ มันจะมีดาวโคจรเข้ามาประชุมกันอยู่ถึงห้าดวงด้วยกัน ก็ประกอบไปด้วยดาวพระเสาร์ดาวพระพฤหัส นะครับ ดาวพระพุธ ดาวอาทิตย์ แล้วก็ดาวพระศุกร์ ทั้งห้าดวงนี้ได้โคจรเข้ามานะครับ ทับซ้อนอยู่ในช่วงขององศาเดียวกัน ทำมุมเรียงปลายหอกเข้าสู่ลัคนาจุดเกิดของพวกคุณนะครับ ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวการเงิน แล้วก็ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวตัวแทนของฐานะความมั่นคงในเรื่องทั้งความรักความสุขความสมหวัง รวมไปแม้กระทั่งเรื่องของเงินทองข้าวของเครื่องใช้ก็รวมอยู่ในนั้น นะครับ จะทำการโคจรเดินหน้ามุ่งเข้าสู่เรือนมรณะ โดยมีดาวพระอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้าไปก่อนในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ส่วนดาวพระศุกร์นั้นก็จะตามหลังเข้าไปในช่วงของวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ ในช่วงปลายเดือน ก็คงต้องบอกแบบนี้นะครับ เดือนนี้นั้นมันค่อนข้างที่จะเป็นเดือนที่ ค่อนข้างที่จะวุ่นวายอยู่สักหน่อยนะ ในหลากหลายเรื่องหลากหลายราว แต่ว่าส่วนมากก็จะปวดหัวกับเรื่องของคนอื่นเสียมากกว่า ไม่ว่าจะเป็น คุณนั้นอาสาพาตัวเองนะเข้าไปแส่หาเรื่องของเขาเอง <laughs> นะครับ แส่เข้าไปเสนอความช่วยเหลือให้กับคนอื่น หรือว่าคนอื่นนั้นนำเรื่องเข้ามาหาคุณนะ มาขอพึ่งคุณ มาขอความช่วยเหลือจากคุณนะครับ เป็นเหตุให้คุณนั้น ต้องมีงานงอกเพิ่มขึ้นมาหลากหลายภาคส่วนนะครับ ของตัวเองก็มีอยู่แล้ว แถมยังต้องได้เข้าไปช่วยเหลือเข้าไปดูแลของคนอื่นด้วย ดาวพฤหัสเนี่ยซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุของดวงจันทร์เนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็มีตำแหน่งเป็นนิจอยู่ร่วมกันกับดาวพระเสาร์อีก เป็นดาวคู่ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงคู่ปรับจูน มันค่อนข้างที่จะมีความอึดอัดอยู่ในนั้น เกิดความเครียด เกิดความคิดมาก แล้วก็วิตกกังวล คิดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองของตัวเองนะครับคิดเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายภายในบ้านภายในครอบครัว คิดเกี่ยวกับภาระหนี้สินความเป็นอยู่ เกี่ยวกับอนาคตทางการงานของตัวเองด้วย นะครับมันทำให้จิตใจ ของชาวกรกฎในช่วงนี้นั้น ค่อนข้างที่จะ ว้าวุ่นฟุ้งซ่านอยู่ คนรอบตัวคนทำงานด้วยกันเนี่ยก็ไม่ได้ดั่งใจนะครับทั้งเรื่องของคู่ของสามีภรรยาเองก็ตามทั้งเรื่องของผู้รับผู้ใหญ่ในที่ทำงานด้วยก็ตามนะครับก็ต้องประคับประคองจิตใจของตัวเองให้ดีนะครับในช่วงจังหวะณตรงนี้ มันจะมีหลากหลายเรื่องราวถาโถมเข้ามาคอยกระทบกระเทือนเป็นบททดสอบจิตใจของพวกคุณ แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นมุมมองจากคนกลางนะผมมองว่าเดือนนี้ไม่มีอะไรหรอก แถมโดดเด่นในเรื่องของการของงานเสียด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ถ้าชาวกรกฎนั้นอาจจะมองว่ามันเกิดความว้าวุ่นก็เพราะว่าด้วยอิทธิพลของดวงดาวหลายๆจุดนั้นส่งผลถึงความคิดนะครับความมโนของตัวของคุณเองอาทิเช่นนะครับพระราหูที่อยู่ในเรือนราพะโยกหลังเข้าหาลัคนาจุดเกิดมันได้อิทธิพลของ จันทร์ล่าราหูนะครับเอาไปสังเกตดูเองครับ จังหวะนี้เนี่ยตัวของคุณนั้นค่อนข้างที่จะมีความอยากมีความต้องการเยอะในเรื่องของทางโลกไม่ว่าจะเป็นความรักความใคร่ทรัพย์สินเงินทองฐานะหน้าตาทางสังคม ความเป็นอยู่ปัจจุบันเหล่านี้ ที่คุณนะครับ ต่างก็ทวินหาอยากจะยกระดับให้มันสูงขึ้นให้มันดีขึ้นให้มันมากขึ้นกว่าเดิม มีความมุ่งมั่นมีจิตใจจดจ่อที่จะเชื่อมั่นว่าตัวเองนั้นสามารถที่จะทำได้สามารถที่จะไปได้ ดังนั้นกิจกรรมอะไรก็ตามที่ชาวกรกฎจับอยู่หรือว่าทำอยู่ในจังหวะช่วงนี้หรือว่ารับผิดชอบอยู่เองก็ตาม ค่อนข้างที่จะต้องมีระเบียบมีความละเอียดเป็นพิเศษนะครับเรียกได้ว่าระเบียบจัดทุกขั้นตอนเลยล่ะ <laughs> ตรวจสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับโอ้ยต้องเป๊ะเท่านั้นนะครับคนที่เขาอยู่ด้วยนั้นทำงานด้วยเป็นยังไงล่ะ ปวดหัวล่ะสิครับ หรือในอีกกรณีหนึ่งนะครับตัวของคุณเองช่วงจังหวะนี้มีการมองหาโอกาสใหม่ๆที่จะทำอยู่เสมอประกอบกับกรกฎเนี่ยนะครับมีเพื่อนเยอะสายป่านยาวนะ ไอ้พวกข่าวข่าวหรือว่าลู่ทางช่องทางของการทำมาหารายได้ต่างๆเนี่ยก็จะมาจากเหล่าคนสนิทเหล่านี้แหละครับ พอได้ยินข่าวว่ามีลู่ทางดีๆหรือว่ามีคนบอกว่ามีอะไรที่ทำแล้วมันดี ก็อยากจะไปทำก็อยากจะไปลองสมุดนะครับทำให้บางครั้งนั้นงานมันล้นมือนะ เวลามันก็ไม่พอโอกาสเข้ามาก็รับเอารับเอากลัวเสียโอกาสแต่ลืมคิดไปว่าต้องเผื่อนะครับเวลาในการบริหารงานด้วยมันทำให้ตัวของคุณนั้นเกิดความวุ่นวายในเรื่องของการบริหารและก็จัดการ ผมมองว่านะครับถ้าตัวคุณนิ่งลงสักนิดนะฉุกคิดให้ช้าลงสักหน่อยปล่อยให้สถานการณ์เนี่ยมันไหลไปตามเวลาอย่าไปตามอารมณ์ความอยากของตัวเองนะครับ ก็น่าจะ สงบลงเยอะ กว่าที่เป็นอยู่อยู่นะ แต่มันก็คงจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากแหละครับเพราะว่าในเดือนนี้เหตุการณ์หลายๆอย่างเนี่ยมันจะมาเร่งเร้าทำให้คุณต้องรนนะครับอย่างเช่นเรื่องค่าใช้จ่ายก้อนโตอยู่ในช่วงปักหลังของเดือนเนี่ยซึ่งคุณก็รู้มาก่อนล่วงหน้าอยู่แล้วละ เพราะว่ามันเป็นกำหนดการหมายเหตุหมายกำหนดที่จะต้องจ่ายอยู่แล้ว คุณถึงเครียดไง แล้วมันจะทำให้คุณนั้นพานกับคนรอบข้างคนใกล้ตัวโดยเฉพาะกับสมาชิกในครอบครัวนี่แหละสำคัญนะครับ มาดูในเรื่องของการงานเพิ่มเติมกันสักนิดหนึ่งนะครับ ดาวพระอังคารดาวการงานดาวอาชีพดาวการทำมาหารายได้นะครับในเดือนกุมภาพันธ์นั้น ดาวการงานยังคงเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนของการงานอยู่แล้วช่วงปลายเดือนก็จะโคจรเดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับเข้าไปอยู่ยังเรือนโชคลาภ ประมาณช่วงปลายเดือนนะครับซึ่งผมก็มองว่านะครับการงานในเดือนนี้นั้น มันมีการปรับตัวดีขึ้นกว่าในช่วงที่ผ่านมาอยู่นะ อะไรก็ตามนะครับที่ผ่านมานั้นมันมีการติดติดขัดขัดคาราคาซังอึดๆนะครับแล้วก็มันมีการดึงรั้งกันไว้อยู่พอขยับเข้ามากุมภาพันธ์เนี่ยมันจะมีการลงตัวมากขึ้นกว่าเดิมความขัดแย้งต่างๆก็จะลดเบาลงนะครับทิศทางของการงานนั้นก็แน่นอนละนะ ดีขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่าให้ระมัดระวังนะครับงานด้านเอกสารการจัดการอาจจะมีการบกพร่องอยู่เล็กๆน้อยๆการพูดคุยการเจรจางานนะครับอาจจะติดติดขัดขัด มีเหตุให้ต้องจุกจิกใจอยู่ในช่วงประมาณสิบวันแรกของเดือนนะครับลองเอาไปสังเกตดูนะครับมันจะมีเรื่องราวหาเหวอะไรก็ไม่รู้แหละที่ต้องทำให้คุณต้องจัดการเยอะแยะไปหมดแต่ละเรื่องล้วนแต่ผูกพันเกี่ยวข้องโยงกันไปโยงกันมาซึ่งเดี๋ยวคุณก็ต้องไปทำอันนั้นเดี๋ยวคุณก็จะกลับมาทำอันนี้นะครับ ให้ระมัดระวังเรื่องจุกจิกมีปากเสียงกับคนใกล้ตัวโดยเฉพาะวันที่ แปด เก้า สิบ กุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็พอขยับผ่านเข้ามาในช่วงวันที่สิบเอ็ดไปจนถึงวันที่ยี่สิบเนี่ยการงานจะมีการขยับก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับงานอะไรที่คุณมุ่งเน้นทำในจังหวะนี้ จะสำฤทธิ์ผลอย่างแน่นอนถึงแม้ว่ามันจะ เหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความพยายามอยู่บ้างก็ตาม งานที่ทำเป็นทีมเป็นหมู่คณะ งานที่มันทำเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสังคมคนหมู่มากเกี่ยวพันกับคนจำนวนเยอะๆงานตัวแทนงานนายหน้างานต่างประเทศนะครับให้ผลที่ดีมากเลยทีเดียวแต่คุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับการบริหารคนอยู่สักหน่อยนะครับอาจจะต้องจัดการแบ่งสรรปันส่วนงานการสอนงานการมอบหมายหน้าที่ ให้กับ เหล่าบริวารอยู่สักนิดนึงนะครับก็ให้เฝ้าระวังในช่วงของวันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ด้วยนะครับช่วงนี้จิตค่อนข้างที่จะตกร่างกายก็ไม่สู้ดีมากนักพักผ่อนให้มากๆนะครับการเงินเองก็ไหลออกเยอะ พอเข้ามาช่วงสุดท้ายนะครับของเดือนความอึดอัดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันจะคลายตัวลงเหมือนกับว่าปัญหาที่คุณเคยวิตกกังวลนั้นมันได้ผ่านพ้นไปแล้วนะครับมันจะมีทางแก้ไขมีวิธีจัดการนะครับได้เป็นอย่างดี และช่วงจังหวะสุดท้ายของเดือนนี้ก็จะมีโอกาสที่จะได้นะครับ เปลี่ยนถ่ายโอนย้ายซื้อขายพวกทรัพย์สินใหญ่ๆอยู่ด้วยนะครับมันมีเกณฑ์อยู่ในนั้นอยู่ กรกฎหลายคนเนี่ยมีการเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆด้วยนะครับจริงๆก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ตามเนื้องานเนี่ยในเดือนนี้นะไม่มีอะไรต้องกังวลเลยนะครับ ทิศทางของการงานเองก็เป็นไปด้วยดีแต่ที่ผมเห็นจะมีจุกจิกกันอยู่ก็คงจะเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายนี่นะครับโดยเฉพาะฝ่ายผู้หญิงนะ กรกฎ คุณมักจะไม่ค่อยถูกกับ ผู้ใหญ่หรือว่าหัวหน้าฝ่ายหญิงมากนักสักเท่าไหร่นะแต่ถ้าคุณเป็นมืออาชีพพอนะ ผมมองว่าพยายามโฟกัสหรือว่าไปสนใจแค่เนื้องาน ส่วนเรื่องจุกจิกยุ้มยิ้มอย่างโกรธอย่างงอนกันพวกเนี้ยถ้าแยกจากกันได้งานเป็นงานนะเรื่องส่วนตัวก็เป็นอีกต่างหาก ผมมองว่าคุณจะทำงานได้อย่างสบายใจมากขึ้นกว่านี้เลยครับ กรกฎหลายคนตั้งแต่ช่วงปลายปลายมกรามาแล้วล่ะ นะครับพยายามที่จะขยับขยายอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับมีการเพิ่มโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองมันอาจจะยังดูเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆในวันนี้นะแต่ผมมองว่าอนาคตงานตัวนี้ที่คุณจับอยู่ที่คุณพยายามจะสร้างขึ้นมาเนี่ยนะ มันจะนำมาซึ่งความมั่งคั่งทางฐานะการเงินของคุณอย่างแน่นอนล่ะครับ ก็ขอให้อย่าถอดใจไปเสียก่อนนะครับพยายามสู้ๆลุยๆแค่ไว้ ส่วนประเด็นทางด้านการเงินนั้นนะครับ ก็อย่างที่ได้เกริ่นไปบ้างแล้วนะเดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีการจัดการบริหารส่วนรายรับรายจ่ายอยู่ค่อนข้างที่จะหวาดเสียวพอสมควรโดยเฉพาะช่วง ปักหลังของเดือนไปแล้วนะครับ ในช่วงปักแรกของเดือนนั้นยังคงมีความ อะไรรื่นได้ดีอยู่นะครับยังคงมีรายได้ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องจากแหล่ง นะครับรายได้ที่คุณทำได้จากการงานที่คุณทำอยู่นะครับทั้งงานหลักทั้งงานรอง ต่างก็ล้วนแล้วแต่สามารถที่จะทำเงินทำทองเป็นอย่างดีให้กับตัวคุณนะครับ การจับจ่ายใช้สอยในบ้านในเรือนเองก็เป็นไปอย่างสบายอกสบายใจการเงินยังคงไม่ถึงกับติดขัดนะครับแต่ว่าพอขยับเข้ามาช่วงปักหลังของเดือนนี้สินะดาวการเงินโคจรเข้าเรือนมรณะเกิดการเสียหาย รายจ่ายเข้ามาเยอะนะครับเอาไปสังเกตดูเถอะ ตั้งแต่วันที่สิบสามกุมภาพันธ์เป็นต้นไปเนี่ยรายจ่ายเล็กๆน้อยๆยุ้มหยิมจะเต็มไปหมดเลยละ อะไรที่มันไม่จำเป็นนะครับก็พยายามเผาๆเข้าไว้นะห้ามใจตัวเองเข้าไว้เนี่ยโดยประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยจะมีรายจ่ายก้อนโตเข้ามานี่ผมบอกไว้ก่อนคงจะลำบากกันอยู่สักหน่อยละแต่ด้วยดาวคู่สมพลอย่างพระอาทิตย์แล้วก็พระศุกร์ นะครับ ท่านมากุมกันอยู่ในเรือนมรณะ ผมมองว่าคุณนั้นมีตัวช่วยอยู่แล้วล่ะ คุณจะมีวิธีการเล่นแร่แปรธาตุยกย้ายถ่ายเทการเงินวิธีของคุณเองนะครับ จะอะไรก็ตามแต่ล่ะ แต่ว่าคุณจะสามารถจัดการได้อย่างแน่นอนนะ และจะมีคนยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือแก่คุณ ขอแค่คุณเอ่ยปากเท่านั้นนะครับ ส่วนสุขภาพนั้นก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วช่วงที่ควรต้องระวังก็คือวันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อุบัติเหตุขับรถขับลาช่วงนี้นะครับ ช่วงของวันที่เนี่ย หนึ่งถึงสิบ ช่วงต้นเดือนเนี่ย จริงๆแล้วมันก็ มีดาวพฤหัสเข้ามาเล็งลักอยู่ มีดาวบุญเข้ามาคอยคุ้มภัยให้อยู่ ก็น่าจะไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงอะไรมากนัก แต่ก็ขอให้ระวังเอาไว้นะครับ มาดูกันที่ประเด็นเรื่องความรักกันนะ จริงๆแล้วก็ต้องบอกไว้อย่างนี้นะครับ เดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นเดือนแห่งความรัก แต่ดูความรักของชาวกรกฎนั้นไม่ค่อยที่จะมีสีชมพูเลย ด้วยดาวพระศุกร์แล้วก็ดาวพระเสาร์นั้นกุมกันอยู่นะครับ เป็นดาวคู่ศัตรูเสี้ยนหนามเล็งเข้าไปหาลัคนาจุดเกิดนะครับ เป็นทั้งพินทุบาทด้วยทั้งสองดวงเลย แต่ยังดีหน่อยที่มีดาวพฤหัสมาช่วยแบ่งเบารบร้างพลังร้ายๆให้อ่อนแอลงนะครับ พอเข้าประมาณไปปลายเดือนดาวพระศุกร์ก็จะโยกย้ายเรือนเข้าสู่เรือนมรณะอีก กรกฎนะครับ คนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนั้น หนึ่งนะครับ ช่วงนี้อารมณ์มันจะวีนหาเรื่องคู่ครอง <laughs> คือนะ คือมองอะไรก็เห็นแต่ด้านลบๆของคู่ครองนะ ส่วนด้านดีๆเนี่ยไม่เห็นหรอก อย่าได้แปลกใจครับ หากคุณนั้นเบื่อเบื่อหน่ายๆแล้วก็หงุดหงิดจุกจิกใจกับ คู่คนปัจจุบันที่อยู่ร่วมกันนะครับ อย่าได้แปลกใจเพราะว่าดวงดาวนั้นท่านหาเหตุให้มันก่อให้กับคุณนะ นิ่งเสียทำสมาธิสวดมนต์เข้าไว้ไปพักผ่อนนะครับ ไปผ่อนคลายตามธรรมชาติแหล่งที่มันมีน้ำด้วยนะ เหล่านี้จะช่วยเพิ่มเติมพลังงานด้านบวกๆให้กับตัวของคุณได้เป็นอย่างดี ก็อย่าพยายามไปจู้จี้จุกจิกคู่ครองมากเสียจนเกินไปนะครับ ในจังหวะช่วงตรงนี้ พยายามอดทนกันสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่นานหรอกช่วงนี้เฉยๆ เดี๋ยวดาวท่านก็จะผ่านไปแล้ว เดี๋ยวก็จะเบาลงเองนะ แล้วก็สองนะครับ หากคุณเป็นคนเจ้าชู้ชอบบริหารเสน่ห์นะ นี่ผมเตือนไว้เลยเดือนนี้ จะเป็นปัญหาเอาได้นะครับ เห็นคู่ของคุณเขานิ่งๆ อย่าคิดว่าเขาไม่รู้นะครับ เขารู้อยู่ไปปลายเดือนจะเกิดปัญหาขึ้นได้ พยายามเลี่ยงในทุกกรณีที่จะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดต่อกันนะครับ ส่วนด้านคนโสดนั้นกลับส่งผลดีนะครับ ผมมองว่าอย่างนั้น ด้วยดาวคู่เสน่ห์อย่างดาวพระศุกร์แล้วก็ดาวพระพุธเนี่ยที่อยู่กุมกันอยู่ในเรือนคู่ครองนะครับ คุณจะเป็นอีกหนึ่งราศีเลยที่จะโดดเด่นมากในเรื่องของเสน่หานะครับ และผมก็เชื่อเหลือเกินว่าในเดือนนี้คุณจะได้พูดได้คุยได้สานสัมพันธ์กับใครบางคนนะที่ถูกอกถูกใจ เขาคนนั้นอาจจะเป็นเด็กกว่าคุณด้วยซ้ำไป เออ เอาสิกินเด็กอมตะนะครับ ไม่ตายแล้วเดือนนี้ <laughs> เป็นอมตะ แต่ว่านะครับ ด้วยดาวคู่ศัตรูอย่างดาวพระเสาร์แล้วก็ดาวพระศุกร์ยังคงกุมกันอยู่นะ ในเรือนคู่ครองเป็นดาวคู่ศัตรูเสี้ยนหนามก็ต้องระมัดระวังนะครับ มารมันจะมาผจญโดยเฉพาะคนเก่าๆของคุณนั่นแหละ ที่เคยห่างหายกันไปนานแล้ว หรืออาจจะเป็นอีกคนหนึ่งที่เขาพยายามจะเข้ามาตีสนิทเข้ามาสานสัมพันธ์ด้วยนะครับ เป็นคู่กรณีเป็นเราสามคนอะไรประมาณนี้ เป็นคนที่มีอายุเยอะกว่าคุณ ในจุดนี้ก็ขอให้ระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเขาเหล่านั้นจะนำมาพร้อมกับเงื่อนไขที่มันจุกจิกวุ่นวายพอสมควรอยู่ เอาละก็คงต้องขอฝากกันไว้เท่านี้ก่อนนะครับกับชาวกรกฎ ขอบพระคุณมากๆ ทุกคอมเมนต์กำลังใจ ทุกการติดตามทุกยอดไลค์ยอดวิวนะครับ แล้วก็ทุกการแชร์ ขอบพระคุณจริงๆที่มีเมตตาแล้วก็สนับสนุนให้แก่กระผมนะครับ กรกฎไม่เป็นไรหรอก ทุกอย่างก็ดูจะโอเคไปหมดนะ นอกเสียจากรายจ่ายในช่วงประมาณไปปลายเดือนอาจจะต้องดูแลกันสักนิดนึง การงานการหารายได้ก็ไม่มีปัญหานะครับ ดาวการงานนั้นก็ปรับตัวดีขึ้นเสียด้วยซ้ำไป เรื่องจุกจิกยุ้มยิ้มของคนแยกให้ออกนะครับ งานกับส่วนตัวแยกให้ออกจะไม่มีปัญหา และบางทีอย่าวิ่งตามอารมณ์ความต้องการตามใจของตัวเอง มากเสียจนเกินไปนะครับ เดือนนี้ดาวร้ายๆดวงเนี่ยท่านเร่งเร้า พยายามผ่อนคลายผ่อนปลนให้มาก สวดมนต์ทำสมาธิ พักผ่อนนะครับ แล้วจะสบายบือ เออ ก็ขอให้กรกฎทุกๆท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ มิตรดีๆ การงานการเงินขอให้ก้าวหน้า ส่วนเรื่องคู่นะครับ ดาวคู่ครองยังคงแข็งแรงอยู่นะครับ แถมอยู่คู่กันกับดาวบุญใหญ่ด้วย ถึงแม้จะมีเรื่องจุกจิกยุ่มยิ้มกันอยู่บ้าง แต่ก็ผมมองว่าคนที่เป็นคู่กันแล้วเนี่ยยังรักใคร่กันดีอยู่นะ ก็ประคับประคองแค่ใจของตัวของคุณเองนั่นน่ะ ชาวกรกฎนะ เป็นพอที่เหลือไม่มีอะไร ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้กุมภาพันธ์นี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับพวกคุณ สวัสดีครับ